สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ iNewch แล้วนะครับวันนี้เราจะอยู่ใน part คอมพิวเตอร์กันบ้างอยากจะได้อุปกรณ์ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขามีจำหน่ายผ่าน online store ด้วยก็คือพวก Shopee Lazada เขามีหมดผ่านร้านของ Gadget Villa นั่นเองนะครับโอเคเราเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าช่วงต้นปีเนี่ยได้ไปซื้ออุปกรณ์มาตัวหนึ่งนั่นก็คือคีย์บอร์ดซึ่งเรารีวิวไปแล้วในคลิปก่อนๆถ้าใครอยากไปดูไปดูได้เลยตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยเขาก็แถม mouse pad ก็คือแผ่นรองเมาส์แบบนี้ซึ่งรอบนั้นเนี่ยผมได้รุ่น เซเว่น เอ็ม พี แปดสิบ ซึ่งไซส์ที่ได้นะครับก็คือไซส์ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้เลยวางคีย์บอร์ดและเมาส์ในแผ่นเดียวกันไม่ต้องไปซื้อรุ่นเล็กรุ่นน้อยมาต่อกันแล้วนะครับเขามีความหนาอยู่ที่สามมิลลิเมตรนะผิวสัมผัสของเขาเนี่ยเป็นลักษณะสากๆหน่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีชิ้นใหม่ของทาง fantech ซึ่งไปเห็นแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับใครอยากได้ mouse pad แบบนุ่มๆและที่สำคัญตัวนี้มีความสวยงามด้วยนี่คือ mouse pad RGB นี่คุณจะเห็นว่าจากรูปภาพมีการแสดงผลด้านสีสันหลายสีเลยเขาเป็นแบบผิวนุ่มๆแล้วนี่จะเห็น sample ตรงนี้นะครับมีความใหญ่ที่เทียบเท่ากับแผ่นเก่าเลยแปดสิบคูณสามสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับแต่ว่าความหนาสี่มิลลิเมตรที่เขาหนาเนี่ยน่าจะเป็นการใส่ไฟ แอล อี ดี เข้าไปข้างในนี่แหละมีการแสดงผลสี RGB ของเขาเนี่ยสิบสี่รูปแบบเดี๋ยวเรามารู้จักมันเป็นพร้อมๆกันนะครับตัวนี้เนี่ยเขาคือ Firefly ถ้าเกิดว่าเราจะอ่านว่าไฟไฟก็ได้นะพี่ผมมาซื้อ fantech Firefly อ่ะพนักงานก็คงจะงงว่าเอ้ยเขาด่าเราปะวะจริงๆไม่ใช่นะครับตัวนี้เนี่ยเขามีสองรุ่นย่อยก็คือรุ่นเล็กยี่สิบห้าคูณสามสิบเซนติเมตรอาจจะวางได้แค่คีย์บอร์ดนะครับขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทตัวรุ่นใหญ่ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยเขาขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทคัตเตอร์หายแกะกล่องเลยดีกว่าครับยังไม่เคยแกะเลยนะฮะในกล่องนะครับมีอุปกรณ์ด้วยกันสามชิ้นนี่คือสายไมโครนั่นเองนะครับเขาให้มาเป็นแบบสายถักด้วยใช้งานสมบุกสมบันอย่างเช่นแบบย้ายจุดตั้งคอมพิวเตอร์บ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะขาดในหรือสายหักง่ายนะครับมันมีคุณสมบัติคือการใช้งานแบบทนทานมากกว่าเดิมนั่นเองแล้วก็คู่มือไม่ได้มีภาษาไทยมาให้นะครับก็ถือว่าคู่มือเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้เพราะว่าการใช้งานมันง่ายมากมันก็แค่เสียบไฟเข้าไปเลี้ยงอุปกรณ์แค่นี้เองอันสุดท้ายตัว mouse pad ที่เราจะต้องได้แน่นอนแหละเราซื้อมาเราต้องได้ mouse pad ด้านหลังเป็นผิวสัมผัสแบบกึ่งกึ่งยางๆอ่ะแล้วก็หนึบๆหนาๆหน่อยตรงนี้เนี่ยมันไว้วางกับโต๊ะนะครับโต๊ะที่เราจะใช้ได้ดีก็จะเป็นพวกโต๊ะไม้พลาสติกเป็นเหล็กอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าวางกับกระจกยิ่งดีเลยคือถ้าใครใช้โต๊ะแบบไหนผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์พื้นที่เป็นพื้นผ้าเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าผ้ามันลื่นไงตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ไปเกาะไอ้ตรงผิวผ้าสักเท่าไหร่เรามาดูกันที่ผิวสัมผัสด้านหน้านะครับ soft soft เป็นผิวสัมผัสแบบนุ่มแล้ว แล้วก็มีโลโก้ทางด้านนี้ด้วยนี่เป็นสีแดงๆนะครับโลโก้ของ Fantech เขานะครับผมเป็นคนชอบใช้ผิวสัมผัสต่างๆ ที่เป็นแบบนุ่มๆ เรียบๆลื่นๆ อะไรประมาณนี้ขนาดส่องกับไฟมันยังแบบสะท้อนแบบวิบวับวิบวับสำหรับเรื่องความหนานะที่เราบอกว่าสเปคเขาหนา สี่มิลลิเมตรใช่ไหมถ้าเทียบกับอันเก่าเนี่ยก็หนากว่าเดิมนิดนึงอ่ะคือมันนิดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นจุด control นะครับมันจะค่อนข้างเด่นแล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะครับตัวนี้มันถอดเข้าถอดออกไม่ได้นะคือเขายึดมาแล้วแค่เสียบ micro ยู เอส บี เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสัญลักษณ์ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เปิดปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลของไฟ เวลาเราใช้งานนะครับไอ้ฝั่งที่มันเป็นกล่อง control เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายบนใครไม่ถนัดนะครับจะเอาไปอยู่ขวาล่างก็ได้ ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมเราได้ทำการเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเส้นๆที่อยู่ขอบขาวๆด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีไฟแสดงผลออกมา ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยเราแค่ป้อนไฟเข้าไปเฉยๆ โอเค หลังจากที่เราดับไฟทั้งสตูหมดแล้วนะครับ รวมถึงไฟเพดานผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ นี่ไม่ใช่แสงปกติแน่นอน ผมคงไม่นั่งทำงานในสภาพแสงมืดแบบนี้แน่ๆ จากเบื้องต้นที่เราใช้งานนะครับ คือไฟเมาส์ pad ที่อยู่เส้นๆด้านข้างตัวนี้มันไม่ได้สว่างเท่ากับคีย์บอร์ดที่เราเคยซื้อมาเห็นไหมมันสว่างกว่าและเห็นสีได้ชัดเจนกว่า เพราะฉะนั้นเราเลยถ่ายกันมืดๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามากดฟังก์ชันต่างๆให้ดูกันเลยดีกว่า โดยเริ่มจากการนับสีก่อน เปิดมาเสียบไฟเข้าไปจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็ติดตลอดแบบนี้เลย ติดทั้งเส้นนะ ไม่ใช่ติดเฉพาะข้างใดข้างหนึ่งนะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนสี เมื่อกี้สีแดงนับหนึ่งน้ำเงินนับสองครั้งที่สามเป็นสีเขียวแบบนี้ ครั้งที่สี่เป็นสีม่วง ครั้งที่ห้าเป็นสีฟ้า ครั้งที่หกเป็นสีเหลือง ครั้งที่เจ็ดเป็นสีขาว เท่ากับว่าเมาส์ pad ตัวนี้มีเจ็ดสี ครั้งที่แปดเนี่ยมันจะเป็นการเข้าฟังก์ชันและเอาสีอื่นๆเนี่ยมาวิ่งต่อกัน สีม่วงวนไปสีแดง สีแดงวนไปสีเหลือง สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ พอเรากดปุ่มครั้งที่เก้ามันก็จะเป็นการเอาสีมาผสมกันและวิ่งไปทั่วเมาส์ pad แบบนี้นะครับ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่อนข้างสวย กดปุ่มครั้งที่เก้าก็จะเป็นการเอาสีมาทำ shading และผสมสีนู่นสีนี่นะครับให้มันอยู่ด้วยกันในเมาส์ pad อันเดียว ครั้งที่สิบครับ อ่ะ กดครั้งที่สิบไปนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นการเอาคู่สีคู่ต่างสีนะครับมาอยู่ด้วยกัน เราก็จะเห็นได้ง่าย ไฟมันจะวิ่งวิ่งได้ คล้ายๆอารมณ์รถแข่งเลยอะแต่มันไม่ใช่กระพริบนะ ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับอ้าว สิบเอ็ด ครั้งใช่ไหมก็เป็นการปิดไม่ได้มีแสงไม่ได้มีสีอะไรออกมานะ ไม่ใช่สีขาวนะเนี่ยครั้ง สิบเอ็ด เป็นการกระพริบแบบ breathing นึกว่าปิดไปแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นสีม่วงนะครับ แล้วมันก็ค่อยๆจางมาเป็นสีฟ้าแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับครั้งที่ สิบสอง ลองกดดู คือมันให้คำจำกัดความของสีค่อนข้างยากนะผมว่าอ่ะครั้งที่ สิบสาม ครับเริ่มต้นด้วยสีแดงอ่ะลองกดครั้งที่ สิบสี่ดิเอ้าก็วนมาเหมือนเดิมแหละเท่ากับมี สิบสอง ฟังก์ชันเหรอแต่จริงๆผมเห็นที่กล่องเขาเขียนไว้ว่า สิบสี่ Spectrum Mode ซึ่งเมื่อกี้ผมนับได้แค่ สิบสองเองอะเอองงว่ะหรือว่ามันต้อง double click มีผลไหมไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ สั่งปิด อ่ะ อันนี้ปิดจริงแล้ว จริงๆแล้วอ่ะ ผมค่อนข้างคาดหวังกับเมาส์ pad ตัวนี้นะ ว่ามันจะมีโหมดกระพริบอ่ะ ปิ๊บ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 คือมันจะลมแบบฟังเพลง dance อ่ะ แล้วก็ไอตัวเมาส์ pad มันก็กระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปด้วยอะไรเงี้ย ถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าสรุปแล้วตัวนี้ไม่มีนะครับ เราก็ได้กลับมาที่สภาพแสงเดิมนะครับ พอเราอยู่ในสภาพแสงที่ค่อนข้างสว่างอะนะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นสีของเมาส์ pad เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเกิดมันสว่างไปมากกว่านี้มันอาจจะรบกวนสายตาก็ได้นะครับ โต๊ะคอมของเราเนี่ยมันก็มีอุปกรณ์ที่ส่องสว่างหลายชุดอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์รวมถึงเคสใครที่ไปตกแต่งไฟ RGB ด้วยเนี่ยมันก็คงจะละลานตาเกินไปนะ อันนี้ไม่รู้ดิความเห็นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมอยากให้มันสว่างกว่านี้สีออกมาแบบชัดๆจ้าๆเลยเนี่ยน่าจะถูกใจกว่านะ ถ้าใครมองหาเมาส์ pad ที่สามารถเติมเต็มสีสันโต๊ะคอมของคุณได้เนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะสำหรับเรื่องของงานประกอบในส่วนของเส้นไฟ RGB ของเขานะมันก็เหมือนเป็นหลอดๆในส่วนของการตัดเย็บขอบของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นลักษณะเส้นเอ็นนะครับซึ่งเส้นเอ็นอันเนี้ยบางประมาณหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันน่าจะมีผลต่อการใช้ระยะยาวๆใครที่ใช้แบบสมบุกสมบันในกรณีที่ขนย้ายบ่อยหรือว่ามันต้องขูดขีดเสียดสีบ่อยอะไรประมาณนี้อาจจะมีการขาดได้เส้นเอ็นตรงนี้มันต่อกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าเส้นใดเส้นหนึ่งขาดคล้ายๆโดมิโนหลุดต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงนะครับตัวนี้คือยี่ห้อ Fantech Firefly ที่เป็นรุ่น Full Size นะครับสามารถวางคีย์บอร์ดได้วางเมาส์ได้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนไซส์เล็กของเขานะครับสำหรับใครที่อยากจะวางคีย์บอร์ดอย่างเดียวอันนั้นเนี่ยสามร้อยเก้าสิบ บาทไปเลือกกันเอาละกันในเรื่องของสีสันเนี่ยทั้งสองรุ่นก็แสดงผลได้เหมือนกันเลยถ้าเป็นสี pure ๆเนี่ยเจ็ดสีด้วยกันนะครับสำหรับโหมดเพิ่มเติมในเรื่องของการกระพริบความคาดหวังผมอาจจะมากไปเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมบางทีเราเล่นเกม เอฟ พี เอส การกระแทกกระทั้นอะไรเงี้ยแล้วถ้าเมาส์ pad มันมีการแบบกระพริบตาว่าวิ่งสีตามแรงสั่นสะเทือนอ่ะเอออันนั้นแหละน่าสนุกถ้าเราเทียบจากราคานะครับมันอาจจะยังไม่ไปสุดขนาดนั้นมีขายแล้วนะใน online store ทั้ง Shopee และ Lazada เรา search เข้าไปเลย Fantech Firefly อยากได้การรับประกัน สอง ปี ในกรณีที่เขาผลิตมาไม่ดีหรือว่ากล่องควบคุมมันเสียเปลี่ยนใหม่เลยไม่ต้องซ่อมเป็นประกันจากทาง Gadget Villa เขานะครับเวลาเลือกซื้อก็ดูนิดนึงว่าร้านที่จัดจำหน่ายเนี่ยชื่อร้านว่าอะไรสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เดี๋ยวมีอะไรแจ่มๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ